ชุดครูไม่โดนที่ว่าโดนระเบิดโดนอะไรอะ เออ
มันไม่วางระเบิดไม่รู้ไง
นะไอ้พวกกระสอบปุ๋ยอะไรที่มันแปลกๆอะอย่าไปเข้าใกล้มัน เพื่อนครูนะเข้าไปดู นะเข้าไปดูว่ามันเป็นอะไร
ขาดสองต้นเลยกู
ตาย ตายสามคนมั้งรุ่นพี่คนหนึ่งแล้วก็รุ่นน้องรุ่นครูอีกสองคน เนี่ยอะไรที่มันสบายสบายอะครูไม่ค่อยอยากให้ทำหรอก
คนที่เพื่อนเล่าให้ฟัง
รู้ยังไม่รู้ตัวเลยตายไม่รู้ตัว
เพื่อนพวกเพื่อน
อันนั้นน่าจะยังไม่ตายอ่ะ
เออไม่ทันตายดีเลย
เออถ้าครูแก้วครูแก้วโดนมาแล้ว
ปืน อ้วกบุกไม่ทันตาย
ก็
ได้แต่ตัวอ้วกก็ต้องไป
ไอ เดี๋ยวไอ้นัทรุน เอง ตื่นตั้งหกโมงเช้าพรุ่งนี้
หยุดโกงด้วย
นะไอ้นัทรุนเองเป่านกหวีดเรียกให้เพื่อนตื่น ฮะ
เอาเอาเอาตามนั้นตะลุนก็ไอ้นัทรุนตื่นตอนไหนก็ตื่น
ชอบอะไร ใจไอ้นัทรุน หกโมงก็หกโมงครึ่งก็ รวมกันกวาดขยะ
โอ้ โมงตื่นไหม
เจ็ดโมงโอ้
แค่เฉพาะมื้อเย็นนะครับมื้อเช้ามื้อเที่ยงให้ไปทานที่โรงอาหารเพราะมี นักเรียน มีรุ่นทบทวนเขานั่งอยู่ด้วยก็
การแต่งกาย ชุด ให้มันชุดกีฬาพวกที่ว่าไปวัดก็แต่งชุด เออเตรียมไว้ใส่เท้าผ้าใบเรียบร้อยเข้าใจ หลังจากนี้ก็ครูก็ไม่มีอะไรแล้วนัสรุนอย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกนะ ไอ้หัวหน้ามึงก็คอยดูมันด้วย